เห็นบ่ครูหมอพวกเธอได้นี่เห็นบ่
กี่โมง ซื้อเลขบัตร
บัตรคิวบ่ อีหยังก็ตีเป็นเลขเบิดบัด
อยู่ปออะไรคะ มีแต่ลูกสาวสวยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาคำชะโนดครับบรรยากาศ จากแดดร้อนๆตอนนี้เย็นเลยนะ เอาดีเด้เนาะนี่ฟ้าครึ้มเลยนะ ฮ้อนๆ
เก่งมากอธิษฐานอะไรไว้สำเร็จแน่นอน สำเร็จแน่นอน เอ้าลมพัด คุณรู้ไม่รู้สำเร็จแล้ว
ปัจจัยขอน้อมถวาย ขอท่านจงล้าง แล้วได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลานประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้
ตอนนี้เรากำลังจะเดิน ไปที่ต้นไทรยักษ์นะครับ ที่คำชะโนด
ต้นไทรยักษ์ เอาลูก มันแตก
วันนี้ ก้อนเมฆครึ้มเลยนะครับ ไหว้เลย บรรยากาศนะครับ ของคำชะโนดจากแดดร้อนๆเอาแล้วครับตอนนี้
แปด
ไหน
ได้เลขแปด
อย่าปากแห้งเลย
นี่
ในเลขแปด
แม่ดีดี
ดูยังไงเลขแปด
ตาบอด
นึกว่าพานักเรียนมาทำอะไรที่แท้มาขอเลขไหนเลขแปด
เนี่ยตาบอดนี่คุณเห็น
เอาละ
แปดมันยังไงกันเลขแปด ปั๊บปั๊บ
แปด
ตกใจเว้ย
ให้จะตัวก่อน
820 820
ผู้ค้าไปทาง
ไปไหนคนไหนถูกตัวเอาไฟฟ้าล่ะ
บรรยากาศ
ไฟฟ้าวิ่งไฟฟ้า
เห็นกิ้งก่าไหมอยู่ต้นไม้เห็นไหมนะกำลังพูดนะอยู่ตัวใหญ่ๆนะกระป๋อมใหญ่
มาจากโรงเรียนไหนอะลูก
อนุบาลน้องค่ายจ้ะ
แต่หนองคายครับ เห็นไหมนะ
เห็นแล้วอ๋ออุ้ยมันดงพญาอยู่
เห็นไหมนี่
โคตรงามของปลอมมันนี่ผู้ค้า
ของจริงนี่เลยของปลอมมาเลย
ของแท้ค่ะผู้ค้าของ
น่าเห็นไหมนะ
อุ้ยแม่ของแท้
พี่มันเอาอะไรนะกับกระแตวะมันที่ไปกัดกระแตวะ
อุ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
กระแตเห็นกระแตก็ย่าน
อุ้ยค่ะโอ้ my god มหัศจรรย์มาก
เอาแล้ว ไม่กล้ามาเลยนะ
โอ้ my god
มันกลัวอีโกน่าเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สีเขียว
เอาแล้วต่อสู้กันแล้ว
ต่อสู้กันแล้ว
เอาแล้ว
เหยียบด้วย
โอ้เร็ว
เร็วขนาด
เร็วขนาดกระแตเนี่ยตัวนี้นะครับนี่ที่คำชะโนดนะครับ
โอ้ my god ที่คำชะโนดมีความมหัศจรรย์มากเลยอะ
หากินมักเดือตัวนี้ข้างบน กิ้งก่า
เป็นไรอยู่ไม่เอา นี่ค่ะครูเรียกกระถางรูปนะคะ
อะไร
ไม่มีอะไรค่ะ
ดูบรรยากาศปกติแดดร้อน
หนูอยากแบบว่าพวกขี้เกียจกับแก่แล้วก็อันพวก
ๆพอมาถึงคำชะโนด ครึ้มเลยฝนจะตก เสียงอะไร
เหมือนพี่นุ
ขาแล้วมันจะผิด
อันนี้บรรยากาศคำชะโนดนะครับ จากแดดร้อนๆนะ เดินเข้ามา
ตอมได้บอกว่าร้อน
ครึ้มนะครับ ผัดบรรยากาศ ร่มรื่นนะครับเย็นสบาย
มันมืด มันมืดไหมมันมืด